สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยเนาะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 ดูดวงกับหมออุ้มนะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงในเรื่องของความรักแบบทั่วๆไปของคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ การทำนายดังต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นแบบทั่วๆไปเนาะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะคะทักไลน์มาหาอุ้มได้เลย ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะทุกคน การดูดวงของอุ้มเนาะจะเริ่มดูตั้งแต่พื้นดวงนะคะ ว่าในช่วงนี้ไพ่ขึ้นทางไหนอะไรยังไงบ้างกรุบกริบนะ แต่เราจะไปเน้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ยังไงก็เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ จ้าสำหรับพื้นดวงชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณเมถุน ในช่วงเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุณเมถุนจะเป็นราศีหนึ่งในราศีที่มีเซนส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The High Priestess อยู่กลางพื้นดวงเลยนะคะ ทุกคนในช่วงจังหวะนี้เหมือนคุณจะจับลางสังหรณ์หรืออะไรยังไงแปลกๆได้อะค่ะคุณเมถุน เวลาจะมีเรื่องอะไรที่จะเกิดกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีหรืออะไรพวกนี้มันจะมีสัญญาณเหล่านี้ค่ะคุณเมถุนมาเป็นการเตือนคุณก่อนนะว่าสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะเกิดขึ้นนะ มันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้น1 2 3 4 5 อารมณ์ประมาณนั้นนะคะคุณเมถุน ดังนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะนี้ก็คือแบบ นั่นแหละเซนส์ลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็จะมี feel คล้ายๆหมอดูเบาๆด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครเรียนในเรื่องของจิตวิญญาณ หรืออะไรพวกนี้ในช่วงจังหวะนี้ก็จะเข้าได้อย่างลึกซึ้งนะคะ เรียนดูหมอเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าได้ไพ่ The High Priestess เนาะแล้วในช่วงจังหวะนี้เหมือนคุณเองอ่ะจะแบบเหมือนเข้าถึงจิตใจของผู้อื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณเมถุน ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยอุ้มรู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นจะมีความเป็นตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะคะคุณเมถุนเนาะจะโฟกัสกับตัวเองนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรนะคืออะไรก็ตามที่เข้ามาต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันเท่านั้น อะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วมัน toxic อะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วมันไม่ใช่ มันไม่โอเค คุณก็จะปัดทิ้งไปให้หมดอะค่ะคุณเมถุน คุณโฟกัสกับสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะคุณเมถุนเหมือนคุณรู้สึกเหมือน sensitive หรืออะไรบางอย่างก็ไม่รู้ว่าคุณเมถุนบางทีบางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าจริงๆแล้วนั้นตัวเองต้องการอะไรแบบไหนยังไงกันแน่นะคะ ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยหรืออาจจะเป็นช่วงเดือนนี้ก็ได้ คุณจะได้มีเวลารู้จักกับตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้กับตัวเองมากขึ้น แล้วคุณก็ได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วนั้น ตัวคุณต้องการอะไรแบบไหนยังไงกันแน่นะคะ คุณเมถุนเนาะดังนั้นพื้นดวงในช่วงนี้มันเป็นใช้คำว่าชัดเจนก็แล้วกันชัดเจนในตัวเอง ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็จะมีลางสังหรณ์นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการแบบสัมผัส sixth sense ได้ น่าจะเยอะเลยนะคะสำหรับคุณเมถุนในช่วงนี้เนาะการงานการเงินอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะดีแต่สุขภาพอะค่ะคุณเมถุนในช่วงเนี้ยต้องดูแลตัวเองหน่อยนึงนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูดวงคนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่กำลังโสดอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ มาดูไพ่กันดีกว่าเนาะว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะเช่นเคยนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ อุ้มรู้สึกว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่กำลังโสดนั้น คุณอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะจริงจังเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวเลยอะค่ะทุกคน บางคนอาจจะเคยอยู่กินด้วยกัน อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหรืออะไรพวกนี้มาแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามากับไพ่10เหรียญเนาะความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงมากๆนะคะ ในตอนนี้ค่ะคุณเมถุนอุ้มคิดว่าคุณเองน่าจะอยู่กับตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วไพ่พลังงานของคุณน่ะเหมือนคุณอยู่ในจุดที่โอเคนะ มันเหมือนแบบมีการพักผ่อน มีการเขาเรียกอะไรนะทบทวนเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคุณเมถุน ดังนั้นในช่วงนี้ถามว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะมีคู่ อุ้มว่าคุณน่าจะแบบพร้อมแล้วนะคะ แต่อุ้มจะติดนิดนึงนะสำหรับใครก็ตามที่มาจีบเมถุนในช่วงจังหวะนี้ ตัวคุณเองนั้นจะต้องแสดงความรู้สึกความจริงใจให้กับเมถุนให้มากที่สุดนะคะ เพราะเมถุนเองอะตั้งแต่ไพ่ตัวตนของเขาละในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้มาเล่นๆ คนที่จะมาหาเขา คนที่จะรักเขาชอบเขาเป็นคู่ของเขานั้น จะต้องเป็นคนที่จริงจังและจริงใจกับเขาเท่านั้นนะคะ ใครมาด้วยเจตนาที่แบบมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นเอาไว้อะค่ะ เหมือนคุณเมถุนอะเขาจะไม่มองไปทางนั้นเลย เขาจะโฟกัสแต่สิ่งที่ใช่เท่านั้นสำหรับตัวเขาอะนะคะ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้ใครก็ตามอย่าเล่นความรู้สึกกับคุณเมถุนนะไพ่ The Emperor ขึ้นตรงนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอะตอบกลับค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะสำหรับไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ในช่วงจังหวะนี้เมถุนมีคนเข้ามาบ้างไหมใช่เมถุนมีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมาในเรื่องจาก connection เก่าๆนะคะ อย่างสมมุติว่าเราเคยไปเรียนตรงนี้ เคยมาเวิร์กช็อปตรงนี้ เคยไปทำงานในสถานที่ตรงนี้ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วคนคนนี้ในตอนแรกเขาอาจจะเฉยๆกับตัวเรา อีกสักพักหนึ่งเขาอาจจะติดต่อมาหาเรา มาพูดมาคุยมาแสดงความรู้สึกหรืออะไรพวกนี้มากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเริ่มจากการแบบเป็นที่ปรึกษา พูดคุยกัน ในตอนแรกความสัมพันธ์น่ะมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรอย่างไงเยอะแยะหรอก แต่พอมันไปเรื่อยๆแล้วอ่ะมันเหมือนความรู้สึกค่อยๆพรั่งพรูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณเมถุน แนะนำที่สุดเนี่ยจะเป็นชาวธาตุไฟ อย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ คุณเมถุนเหมือนกันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณมีนก็ได้นะ เพราะเห็นไพ่ Page of Cups ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะคะว่าในจังหวะของเดือนเดือนนี้ คุณเมถุนจะเป็นยังไงอีกเพิ่มเติมบ้างไหมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มากับไพ่8เหรียญนะคะ ในช่วงจังหวะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ตกลงไปกับใครก็ตาม แล้วคบกันผ่านเดือนนี้ไปได้ ความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เป็นความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวมากๆเลยนะคะทุกคน มันจะเป็นคู่รักที่สามารถหยั่งรู้ถึงความรู้สึกจิตวิญญาณ ความผูกพัน อะไรพวกเนี้ยที่เราไม่เคยรู้สึกผูกพันกับใครที่ไหน แต่พอเราได้มาเจอคนคนนี้มันจะมีความรู้สึกผูกพันตรงนี้เข้ามาค่ะคุณเมถุนนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามนะที่คุณคุยด้วยอะไรยังไงด้วย คุยยังไงก็ได้ให้ผ่านเดือน 2 เดือนนี้ไปนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยก็จะไปได้เห็นไหม The Empress คือเป็นความสัมพันธ์ที่เลิศมากๆไพ่1ถ้วย คือเป็นไพ่ของความรู้สึก คือไพ่ของความรักความรู้สึกที่เข้ามาเติมเต็มคุณ อันเนี้ยคือคนที่คุณเฝ้ารอ คือสิ่งที่คุณถวิลหา คือสิ่งที่คุณแบบต้องการจริงๆอะค่ะคุณเมถุน และเขาจะเห็นค่าในความรักในความดีของตัวคุณนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นั่นเอง ในช่วงนี้นะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรเมถุนที่กำลังโสดเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะ เมถุนโสดคะระวังเรื่องการใช้เงินนิดนึงเนาะอุ้มเห็นไพ่คุณดูแบบใช้เงินในการซื้อความสุขหรือการตัดสินใจหรือการทำอะไรพวกเนี้ยมันดูแบบดูไม่ค่อยซับซ้อนเหมือนคุณสมัยก่อนเลยอะค่ะคุณเมถุนอยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำหรืออะไรพวกเนี้ยดังนั้นน่ะต้องระวังเรื่องเงินเงินทองทองสักหน่อยนึงนะโอเคดูเพิ่มเติมหน่อยคำแนะนำนะคะคุณเมถุนในช่วงนี้ให้คุณปล่อยใจสบายๆนะคะคุณเมถุนอย่าบังคับหรืออะไรยังไงกับตัวเองมากเกินไปนะคะอะไรที่ควรตัดคุณก็ตัดไปแล้วกันนะคะคุณเมถุนต่อจากนี้ไปเนี่ยแสงสว่างอันสดใสกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะคุณเมถุนในช่วงจังหวะนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยก็โฟกัสแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเองเนาะอะไรที่รู้สึกไม่ดีอะไรก็ตามที่รู้สึก toxic ก็ตัดมันทิ้งไปโฟกัสแต่สิ่งใหม่ที่เหมาะสมและใช่สำหรับตัวคุณนะคะคุณเมถุนเป็นยังไงบ้างนะคะก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะส่วนใครอยู่สถานะอื่นๆสามารถติดตามได้ต่อจากคลิปไม่ใช่ต่อจากคลิปนี้ต่อจากตรงนี้ไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณเมถุนลัคนาเมถุนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้ม จากไพ่รวมๆเนาะอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่จะว่ายังไงดีล่ะ ปกติแล้วอะเมถุนอะไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้แต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนจะเดินไปเท่าไหร่จะอะไรยังไงเหมือนคุณพยายามเพื่อเขาคนนี้เสมอเหมือนคุณพยายามที่จะเข้าใจเปิดใจ ให้กับคนคนนี้ตลอดเวลาเลยอะค่ะคุณเมถุน ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องอะไรยังไงเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะต้องเสียความเป็นตัวเองขนาดไหน ถึงแม้ว่ามันจะต้องแบบมันมีเรื่องของการ toxic ด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้ เหมือนตัวคุณเองนั้นก็ยังที่จะแบบเดินไปในความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณเมถุน คุณเองอะมีความหวังในอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะตัวคุณเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาคนนี้ คิดเหมือนกันกับตัวคุณบ้างไหม เหมือนคุณพร้อมทุกอย่างเต็มที่ทุกอย่าง The Chariot อะคือพร้อมเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อที่จะไปอยู่กับเขา เหมือนคุณน่ะคือตั้งทัพทำอะไรเต็มที่มากๆเลยอะค่ะคุณเมถุน แต่ทุกครั้งที่คุณทำทุกครั้งที่คุณอะไรยังไงไป มันเหมือนความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันพังไปทีละหน่อย พังไปทีละหน่อย มันเหมือนความรู้สึกอะมันไม่ได้เปลี่ยนไปนะ มันยังเป็นคนคนนี้อยู่ แต่ว่าเหมือนคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกเสีย self หรืออะไรพวกเนี้ยเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันตัวคุณเองนั้นก็ยังเดินหาเขาอยู่ ยังคิดแทนเขา ยังเป็นห่วงเขา ยังสงสารในความเป็นเขาอยู่นะคะ จากไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่เอาใจยากมากๆเลยนะ จะมีความ introvert และมีความ extrovert ผสมกันด้วยสำหรับคนคนนี้ เป็นคนที่ถ้ามองในเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เป็นคนที่ช่างพูด ช่างเจรจาหรือการสื่อสารหรืออะไรพวกนี้ของเขาอ่ะค่อนข้างที่จะดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของความรัก เขาคิดว่าคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไงหรืออะไรแบบไหน แล้วเขาก็จะคิดเสมอว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณควรที่จะทำอะไรยังไงกับเขา ควรที่จะดูแลเขาตรงไหนหรืออะไรยังไงอะค่ะคุณเมถุน เหมือนเขายกภาระทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้กับตัวคุณทั้งนั้นเลยอะค่ะคุณเมถุน ไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนเขาเองอะไม่ได้ยอมปล่อยมือคุณไปไหน เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ The Hangman น่ะก็คือจับมือไว้อยู่ แต่ว่าเลือกที่จะไม่ได้แสดงออกหรือว่าอะไรยังไง ไพ่การสื่อสารของเขาอะเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างติดลบมากๆเลยนะ พอได้ไพ่ใบนี้ทั้งสองสำรับเลยนะคะ เป็นคนที่ อยากให้คุณมองเห็นเขาจากการกระทำ แต่บางครั้งการกระทำเขาอ่ะมันก็เป็นการกระทำที่เรามองแล้วเราเดาไม่ออก เรามองแล้วเราก็ ไม่รู้จะยังไง ไม่รู้ว่าเราควรจะยืนอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไงกันแน่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้คุณรู้สึกมันสับสนไปหมดอะค่ะคุณเมถุน ในตอนนี้เหมือนคุณต้องเลือก เหมือนคุณต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวคุณเองแล้วนะคะ ในตอนนี้เหมือนตัวคุณตั้งแต่ไพ่ตัวตนแล้วแหละ อยากจะรักตัวเองมากขึ้น อยากจะกลับมาทีตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ให้ค่ากับตัวเองให้เยอะมากกว่านี้นะคะ แล้วพอมาเจอสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยแบบนิดนึงนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาว อุ้มรู้สึกเป็นชาวธาตุลมค่อนข้างเยอะ เมถุนตุลกุมก็ได้ แต่อีกอย่างหนึ่งธาตุน้ำก็ได้ คุณกรกฎ คุณมีน คุณพิจิกนะคะ ในจังหวะนี้เนี่ยเขายังไงกับคุณเมถุนบ้างคะ The Strength นะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็มองว่ามันยากเหมือนกัน เขารู้เหมือนกันว่ามันยาก แต่เขาคิดว่าเราสองคนน่ะน่าจะสัมผัสถึงจิตใจกันได้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเขารู้สึกยังไงหรืออะไรแบบไหนกับตัวคุณ เขาคิดว่าคุณเองอ่ะน่าจะเป็นคนที่เรียนรู้เขาได้ดีที่สุด เรียนรู้เขาได้มากที่สุดนะคะ ในบรรดาใครก็ตามที่เข้ามานะคะ คุณเมถุน บางทีบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะ ว่าตัวคุณเองอ่ะดูใส่ใจคนอื่น ดูอะไรยังไงคนอื่นมากกว่าตัวเขา แต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นอะไรที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเขา ซึ่งตัวเขาเองอ่ะไม่อยากที่จะเสียคุณไป แต่แบบนี้ทุกครั้งที่มีปัญหาหรือทุกครั้งที่ทะเลาะอ่ะเหมือนเราสองคนน่ะ จะไม่สามารถที่จะพูดคุยหรืออะไรยังไงกันได้หมด มันเหมือนแบกความรู้สึกผิดความรู้สึกเธอเป็นคนผิดสิฉันเป็นคนผิดสิหรืออะไรพวกเนี้ย ไปเรื่อยๆอะค่ะคุณเมถุนใจเย็นๆนะอันนี้จากฝั่งเขาอะนะคะคุณเมถุน แล้วก็จะเป็นไพ่สามไม้เท้าแต่เขาบอกแล้วว่าเขาเองอะได้เลือกคุณแล้วนะคะแล้วคุณเมถุนคะคุณยังไงกับเขาบ้างในสถานะที่ไม่ชัดเจนตรงนี้คุณมองไม่เห็นอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์มันเหมือนคุณรู้สึกว่าฉันคิดไปเองอยู่แค่ฝ่ายเดียวฉันทำอยู่แค่ฝ่ายเดียวอะค่ะคุณเมถุนคุณรู้สึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ยุติธรรมสำหรับตัวคุณเลยคุณรู้สึกว่าบางทีอะคุณอยากจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจหรือทำอะไรยังไงให้มันมากกว่านี้แล้วอยากเป็นเหตุผลที่ support ในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณเองด้วยนะคะคุณเมถุนในตอนนี้ตัวคุณเองอะถ้าจะไปกับเขาเขาเองจะต้องมีความรู้สึกที่จริงใจมากกว่านี้ทำให้คุณมองเห็นมากกว่านี้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถไปต่อได้มีอนาคตได้ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณเองอ่ะเป็นคนที่สำคัญกับเขาจริงๆในเรื่องของความสัมพันธ์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าเขาสามารถพิสูจน์ตรงนี้ได้อ่ะคุณโอเคนะคุณไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าเขาเองอ่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นแบบที่คุณคาดหวังหรือคิดไว้อะค่ะคุณเมถุนเหมือนไพ่คุณขึ้นมาประมาณว่า ใช้คำว่าขายฝันมันจะแรงปะ <laughs> ใช้คำว่าเขาอะเหมือนแบบมีอะไรยังไงอะเขาก็มาพูดมาพูดมาเล่ามาเล่าให้คุณฟังแต่ว่าเขาเองอะไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอยากรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะคุณเมถุน ดูที่การกระทำผมสิดูที่อะไรผมสิ อันนี้ผมก็ทำเพื่อคุณนะแต่คุณก็รู้สึกว่าอันนี้ทำเพื่อฉันเหรออันนี้อย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบทที่เขาจะมาก็มาบทที่แอบทำร้ายจิตใจคุณก็ทำร้ายจิตใจคุณประมาณนั้นโดยที่ไม่ได้เข้ามาเหลียวแลหรือเยียวยาความรู้สึกคุณนะคะโอเคถ้าถามว่าในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาคมเนี้ยความสัมพันธ์น่ะจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เปิดไพ่มาแล้วเนาะอุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะก็ยัง ถามว่าไปด้วยกันไหมใช่ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันแบบนี้เรื่อยๆแหละแต่ความรู้สึกมันก็ยังกดเอาไว้ในใจอยู่ตรงนี้อะไรยังไงที่มันจะชัดเจนที่ตกลงที่จะมาเจอกันเดือนนี้ยังเงียบอยู่นะคะคุณเมถุนไม่แน่ช่วงปลายปีหรืออะไรพวกเนี้ยมันยังมีไพ่ของการเดินทางอยู่บางคนอาจจะเป็น long distance หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะที่จะมีโอกาสได้มาเดินทางได้มาเจอกันหรืออะไรยังไงในช่วงจังหวะนั้นเนาะแต่เป็นว่าเดือนนี้มันจะหน่วงๆหน่อยไปได้ไหมไปได้เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปหรอกแต่มันก็ นะคะประมาณนี้ถามว่าคำแนะนำของไพ่คือยังไงในความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกว่า คือให้โฟกัสถ้าจะเดินไปในความสัมพันธ์นี้นะให้โฟกัสแต่ความสุขอย่างเดียวอื่นๆใดๆเจอบ้างไม่เจอบ้างหรืออะไรยังไงก็ตามไม่ต้องคิดถึงคิดถึงแต่ความสุขคิดถึงแต่เรื่องราวที่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้ว happy ให้คิดถึงแค่นั้นพอเรื่องอื่นคือตัดทิ้งไปให้หมดเลยนะคะคุณเมถุนคุณเมถุนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมบางทีอ่ะคุณก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นตัวอะไรในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะคุณเมถุน นะคะมันดูมืดมนหนทางไปหมดมันดูแบบ มันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะมันเหมือนมันไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งอ่ะคุณเมถุนนะคะแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะไรบางอย่างที่มันยังรั้งเราให้เรายังอยู่ตรงนี้อยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะคือแบบ แม่หมอก็หนักเหมือนกันที่จะอ่านความสัมพันธ์นี้เพราะว่าก็กังวลเนาะว่าแบบจะมองว่ายังไงหรืออะไรแบบไหนนะคะเช่นเคยนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้สามารถสแกน QR Code นะคะทักมาหาอุ้มได้เลยเนาะใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะทักมาทางบ้านเขียวได้เลยเนาะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ที่ดีมากๆสำหรับอุ้มกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางด้วยนะคะจะได้แบบอัปเดตกันในหลายช่องทางนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปต่อที่สถานะของคนที่มีคู่นะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคู่นะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเหมือนคู่รักที่เพิ่งผ่านสมรภูมิมาสดๆร้อนๆเลยหรือเปล่านะคะทุกคนใช้คำแรงไปใช้คำว่าเพิ่งผ่านการปรับการทำความเข้าใจการรู้จักซึ่งกันและกันมาหรือเปล่าคะคุณเมถุนเพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นคู่รักที่แน่นอนแหละเราสองคนน่ะจับมือกันมาผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาค่อนข้างที่จะเยอะมีปัญหานั่นแหละมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของเวลานะคะที่มันอาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เนาะมันเหมือนแบบว่าเอ้ยเวลาเราว่างเขาไม่ว่างหรืออะไรที่เราชอบเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อยคอนเนคกันขนาดนั้นนะคะคุณเมถุนแล้วอุ้มก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่เมื่อก่อนน่ะพูดคุยกันเยอะแต่พอมาในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมันเหมือนนิ่งเกินไปนิ่งเกินไปเรื่อยๆบางคู่อาจจะรู้สึกว่าคู่รักหรือคนรักของคุณดู ดูเหมือนเป็นคนที่คุณไม่ได้รู้จักเขาหรืออะไรแบบนั้นนะคะคุณเมถุน ดังนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นิดนึงเนาะแต่ในช่วงเนี้ยมันเหมือนเพิ่งเอาชนะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหันมาโฟกัสที่กันและกันหันมารักกันมากขึ้น ทุ่มเทใส่ใจดูแลกันมากขึ้นนะคะอุ้มรู้สึกว่าคู่เนี้ยอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะ มันเหมือนมีการเข้าใจกันนะคะ มีการแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนพอเรียนรู้กันอยู่แล้วอะว่าคนเนี้ยต้องเป็นแบบนี้หรืออะไรอย่างนี้แน่ๆเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ไพ่ประจำตัวของคุณเมถุนนะคะ เหมือนตัวคุณเองก่อนหน้าเนี้ยเหมือนรอทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะ เมื่อไหร่จะโอเคขึ้นนะ แล้วมันก็มีเรื่องเดิมๆซ้ำๆย้ำๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณเมถุนนะ ซึ่งคุณก็พยายามที่จะอดทนอดทนเอาไว้นะคะ คุณเมถุนเนาะประมาณนั้นนะคะ ถามว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคนอื่นไหม อันเนี้ยไม่ได้แบบเป็นเรื่องรักสามเศร้าแบบตรงๆขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของแบบญาติพี่น้องเอยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเพื่อน เรื่องของบุคคลโดยรอบครอบครัวคุณนะคะ คุณเมถุน ที่อาจจะแบบครอบครัวเขาและคุณน่ะที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับคู่ของคุณเรื่อยๆนะคะ คุณและคู่เรื่อยๆ ใช้คำนี้เนาะ สำหรับไพ่ประจำตัวเขาอะค่ะคุณเมถุนเขาพยายามวางทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ตรงกลางที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายาม balance พยายามจัดการในทุกๆเรื่องให้ทั้งคุณทั้งครอบครัวทั้งอะไรก็ตามเดินไปด้วยกันอย่างมีความสุขที่สุดนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองอะค่ะคุณเมถุนบางทีอะเขาเป็นคนที่ความอดทนมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น เป็นคนที่เขาอดทนแหละเขารักคุณแหละ แต่ว่าบางทีอะค่ะคุณเมถุนบางเรื่องที่มันเกิดเดิมๆซ้ำๆและเขาเองเป็นจุดศูนย์กลางของปัญหา มันเหมือนแบบครั้งนั้นมีปัญหาก็วิ่งมาหาเขาทางนี้มีปัญหาก็วิ่งมาหาเขา มันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดบ้างนะคะ รู้สึกแบบอยากปลีกวิเวกอยากอยู่กับตัวเองหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณเมถุน ดังนั้นเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเป็นที่พึ่งที่ดีให้กับคุณสักเท่าไหร่ในบทบาทที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเขาเรียนรู้กับปัญหา เรียนรู้กับเรื่องราว เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ดีมากขึ้น ได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะคุณเมถุน แล้วเขาก็รู้แล้วว่าตัวเขาเองควรที่จะโฟกัสอะไร ควรที่จะ รักในแบบไหนดูแลอย่างไงนะคะคุณเมถุน อีกอย่างนึงเนี่ยคดีเขาอ่ะมันจะมีในเรื่อง อันนี้เล่าให้ฟังนะ เหมือนดูดวงส่วนตัวเลย มันอาจจะมีในเรื่องของเพื่อนเก่าที่อาจจะสนิทกับเขามากๆ หรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะคุณเมถุน มันมีคดีเรื่องนี้เหมือนกันอ่ะ โอเคค่ะทุกคน แต่อุ้มมาดูในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยเหมือนความสัมพันธ์ที่ มันเหมือนปรับอะค่ะทุกคนเหมือนทั้งคู่อะปรับเข้าหากันเนาะอะไรที่ไม่เข้าใจกันน่ะก็มีการพูดการคุยกันอะไรยังไงกันแล้วนะคะในช่วงเวลาเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นจะโฟกัสที่ความสุขเนาะแล้วโฟกัสที่ความสัมพันธ์แล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะคุณเมถุนเนาะดังนั้นในจังหวะของเดือนสิงหาคมนี้ถามว่าความสัมพันธ์น่ะจะเป็นยังไงบ้างไพ่ที่ขึ้นมาค่ะคุณเมถุนแน่นอนแหละอาจจะไม่ได้ไว้ใจซึ่งกันและกันแบบ 100% ขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะกลับมากลมเกลียวกลมกล่อมและเป็นครอบครัวที่เห็นไหมไพ่10เหรียญนะคะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเป็นครอบครัวที่เหมือนเดิมอะค่ะทุกคนเมื่อก่อนเป็นยังไงในตอนนี้ความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะมากับไพ่ควีนถือไม้เท้าเนาะก็จะมีความเป็นกันเองมากขึ้นมีอะไรก็จะพูดจะบอกจะปรึกษาจะอะไรอย่างนี้กันด้วยนะคะมากับไพ่คิงถือไม้เท้าเนี่ยจริงๆแล้วอะค่ะคุณเมถุนถ้าดูดวงส่วนตัวอุ้มจะบอกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่กันเลยนะมันเป็นคู่ที่เข้ามาเติมเต็มเป็นคู่ที่เข้าใจกันเป็นคู่ที่เข้ามา support กันนะคะทุกคน ทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนปล่อยปละละเลยกันไปนะคะแล้วก็มันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนคนแปลกหน้าหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณเมถุนแบบถ้าเธอไม่ช่วยฉันเหมือนฉันจัดการทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้อารมณ์ feel นั้นนะคะก็อาจจะมีการประชดประชันเอาแต่ใจนิดนึงเนาะแอบดูปฏิทินนิดนึงเนาะ อุ้มรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์น่ะถามว่าจะดีขึ้นในช่วงจังหวะไหนเท่าที่อุ้มนับไพ่แล้วมองจากปฏิทินเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่8ขึ้นไปวันที่8วันที่9ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะจะชัดเจนกลมเกลียวกลมกล่อมมากขึ้นความสัมพันธ์ตรงเนี้ยก็จะมีความสุขมากๆเลยอะค่ะทุกคนแล้วก็แบบ คือมันจะเหมือนเดิมอะเมื่อก่อนเป็นยังไงความสัมพันธ์ต่อจากนี้ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะมันจบแล้วเรื่องราวที่ toxic อะไรยังไงก็ตามนะคะถามว่าเขาคนนี้มีอะไรอยากพูดอยากบอกกับคุณเมถุนเพิ่มเติมบ้างไหมนะคะไพ่เขาที่ขึ้นมาเขารู้สึกว่าเวลาที่มีคุณนั้นมันเป็นเวลาที่ดีอยู่แล้วถ้ามันขาดคุณไปอ่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะอยู่ยังไงหรืออะไรแบบไหนเขาคิดเรื่องนี้มาหลายตลบมากๆเลยอะค่ะคุณเมถุนนะดังนั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้เขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าตัวเขาจะเดินไปทางไหนตัวเขาจะโฟกัสกับอะไรและคำตอบในสิ่งที่เขาต้องการตรงนั้นก็คือคุณดังนั้นต่อจากนี้ไปเขาจะโฟกัสที่คุณเขาจะมองแค่คุณและเขาก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดกับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะ เมถุนนะคะอยากบอกอะไรกับเขาไหมนะคะเมถุนบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงกันได้มันเรียนรู้กันได้เนาะเมื่อใดก็ตามที่เราสองคนนั้นเรียนรู้และทำความเข้าใจกันได้มากพอแล้วโฟกัสที่ความรักความชัดเจนที่มีแก่กันและกันมากพอ แบ่งปัญหาการแก้ปัญหาหรือแบ่งหน้าที่ในความสัมพันธ์กันชัดเจนมากพอความสัมพันธ์เนี้ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเราสองคนก็จะมีความสุขได้นั่นเองนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแต่ก็อยากให้แบบโฟกัสที่กันและกันช่วยเหลือจุนเจือแล้วก็ดูแลกันและกันเยอะนิดนึงนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะโอเคจากไพ่จากลูกเต๋าที่ขึ้นมานะคะในช่วงนี้ทำยังไงบ้างให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะแนะนำว่าไปใช้เงิน <laughs> ไปพักผ่อนไปเที่ยวไปทำอะไรยังไงด้วยกันก็ได้ค่ะคุณเมื่อก่อนน่ะคุณเคยนับหนึ่งด้วยกันยังไงคุณเคยเดินทางด้วยกันแบบไหนคุณเคยไปเจอกันที่ไหนไปในที่ตรงนั้นไปในที่เก่าๆอะไรพวกเนี้ยค่ะคุณแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็จะดีขึ้นนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้หรือไปในที่ที่อยากไปก็ได้นะคะคุณเมถุนในช่วงจังหวะเนี้ยไพ่เขาอยากให้ enjoy กันนะแล้วก็อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีแค่คุณและเขาเท่านั้นนะคะแล้วความสัมพันธ์ตรงเนี้ยก็จะแบบเลิศเวอร์เลยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคุณเมถุนก็จะประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code นะคะทักบ้านเขียวมาหาอุ้มได้เลยใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มนะแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะกดติดตามอุ้มให้ครบทุกๆช่องทางด้วยวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ยังกดติดตามนะคะแล้วก็เข้ามารับชมมารับฟังกันเสมอและตลอดเวลาเป็นเขาเรียกไงนะเป็นแฟนคลับที่น่ารัก <laughs> หรือเปล่าใช้คำนี้หรือเปล่าสมัยนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ